Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
เป่า ช่วยกันเป่า
อ่ะถ่ายซะก่อน
อ้าวหยิบออก ระวังร้อน หยิบออกอ้าว ช่วยกันหยิบคนละอัน
ช่วยกัน
โอเคพอ
โอเค เดี๋ยวคุณย่าเอามีดมาให้คุณปู่ตัดแจก เอาปู่จัดการปู่รอสักครู่พ่อจับลูก
เดี๋ยวรอแป๊บ
เอ้ยแล้วไป
ดึงออกดึงออก เอาออก ยืน
ยืนยืน
หนุ่มยืนหนุ่มยืน
เด็กๆเข้ามาทุกคนเข้ามา เด็กๆ คุณปู่
จะโดน
ไปอยู่ตรงพี่โปรดก็ได้ไป